และตอนนี้นะคะทริปสุดท้ายของเราปิดท้ายสถานที่ท่องเที่ยวที่สถานีรถไฟเขาสวนกวางค่ะ ใครที่อยากจะเดินทางมาสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ มาชมสวนสัตว์เขาสวนกวางเนี่ยก็เดินทางมาได้นะคะ ด้วยรถยนต์ก็ได้ แต่อีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ขอนำเสนอรถไฟค่ะ ท่านขี่รถไฟมาได้นะคะที่ลงที่สถานีนี้ค่ะ เขาสวนกวางแล้วท่านจะได้พบอีกหนึ่งรูปแบบของการพักผ่อน ปิดท้ายในวันนี้นะคะ ด้วยภาพบรรยากาศคลาสสิกคลาสสิกของสถานีรถไฟเขาสวนกวางค่ะ บ๊ายบายค่ะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดพายเดต้องการจะมีชายใดพายเดต้องการไม่ต้องน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำแลงมาเงาหงอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูนะได้เด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยหักน้องบ่อยๆแล้วน้องก็พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่า
ค่ะ แล้ววันนี้ก็พาน้องหลามนะคะ มาขับรถเล่นไกลมากนะคะ ถึงจังหวัดขอนแก่นเขาสวนกวาง ถือว่าเป็นอีกทริปหนึ่งที่น่าประทับใจมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ
เจ้านาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว